เอาล่ะ ไหนมาเคลียร์กันเรื่องโกดีล็อกกับหมีสามตัวหน่อยดีกว่า เหลวไหลทั้งเพ หมีเหรอ ขอล่ะ ถ้าฉันเจอจริงคงแผ่นป่าราบไปแล้ว อยากรู้ไหมว่าที่จริงเป็นไง ก็นะ มันเป็นการค้นพบความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตฉัน และใช่ ฉันได้พบกับเจ้าชายที่หล่อมากคนหนึ่ง นี่ ราเพนเซลกับซินเดอเรลล่ายังมีเจ้าชายในเรื่องได้เลยแปลกตรงไหน ฉันโกดีล็อกมาจากเบลเยียม ฉันโตมาในกระท่อมเล็กๆกลางป่า รอบล้อมไปด้วยต้นไม้และสัตว์ป่ามากมาย ที่ซึ่งขอ spoil หน่อยนะ มันไม่ได้ร้องเพลงเหมือนในกับการ์ตูน ที่นี่มีแค่ฉัน แม่และพ่อ พ่อเป็นช่างไม้ทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ที่โค่นล้ม ส่วนแม่ขายงานฝีมือที่พวกงานแฟร์อเมซอนพามในเวอร์ชั่นของเรา พวกเราเรียบง่าย ปลูกอาหารกินเอง อ่านหนังสือใต้แสงเทียน และไม่มีไฟฟ้าหรือแม้กระทั่ง ไวไฟ ฉันไม่รู้เลยว่าตัวเองพลาดอะไรไปบ้าง ฉันเป็นเด็กขี้สงสัยอยู่แล้วโดยธรรมชาติ แม่มักเตือนเสมอว่า ความอยากรู้อยากเห็นฆ่าแมวได้ทว่าฉันไม่เคยฟัง โกดีล็อก นี่ลูกทำอะไรเนี่ย ประตูก็บอกอยู่ว่าห้ามเข้า ลืมแล้วเหรอว่าความอยากรู้อยากเห็นฆ่าแมว ค่ะ แต่แมวมีเก้าชีวิตไม่ใช่เหรอ หนูก็แค่อยากใช้ชีวิตเดียวให้คุ้มเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นตอนที่แม่บอกว่าอย่าแตะรังผึ้ง เราก็ได้น้ำผึ้งมาไง เจ๋งเป้งจะตายค่ะ ไม่เลยพอหน้าลูกวัวเหมือนลูกโป่ง บางอย่างปล่อยมันไว้เถอะนะ ลูกควรจะปลอดภัยเหมือนกับพ่อแม่ เราทำงานหนักและสู้ชีวิตเสมอ แต่อย่างน้อยมันก็จริงแท้ ลูกจะรับมือได้เมื่ออยู่กับความเป็นจริง ทุกอย่างเปลี่ยนไปตอนที่ฉันเริ่มเข้าโรงเรียนมัธยมเล็กๆ นอกป่า ฉัน homeschool มาตลอด และรู้ดีว่ามันแตกต่าง ฉันถึงกับเครียดหนักก่อนออกจากบ้านด้วยซ้ำ นี่ติดกระดุมบนได้แล้ว ลูกอยากไปใส่ตั้งแต่วันแรกเหรอ แต่นี่มันแน่นเกินก็ใส่เสื้อเชิ้ตสิ มันคันแม่ เอางี้เสื้อยืดเลยละกันค่ะ โอ้ไม่นะ ไม่ match กับรองเท้าเลย โรงเรียนมัธยมคือโลกใบใหม่โดยสิ้นเชิง ไม่มีแล้วการหลบกิ่งไม้หรือว่าเก็บเบอร์รี่ จู่ๆฉันก็ต้องเดินในโถงทางเดินที่คนแน่นตับ และพยายามไขรหัสกลุ่มเพื่อนในโรงอาหาร ไม่ว่าพยายามแค่ไหน ฉันก็ยังรู้สึกแปลกแยก แล้วก็นะ การเดินทางไปกลับที่โรงเรียนก็ใช้เวลานานเอามากๆ เหนื่อยไม่ไหวเลยจริง ๆ ดังนั้นตอนที่เหลือบไปเห็นว่ามีใบปลิวสีนีออนซึ่งโฆษณาว่าเปิดรับนักเรียนเข้าหอพักใหม่ ฉันก็เห็นโอกาสที่จะมีเพื่อนแล้ว แน่นอนว่ามีครูดูแลอยู่ แต่อย่างน้อยๆ ฉันก็จะได้อยู่ห่างจากพ่อแม่บ้าง เป็นตัวของตัวเองนะลูก เชื่อเถอะว่าเพื่อนร่วมห้องใหม่ของลูกจะเห็นว่าลูกเก่งแค่ไหน แล้วรอบนี้ก็พยายาม อย่าพูดวิเคราะห์เสียงดังว่าเก้าอี้ตัวไหนนั่งสบายที่สุดอีกนะลูกนะ รับแซบฉันตื่นเต้นมากที่จะได้เจอเพื่อนร่วมห้องใหม่ ภาวนาว่าพวกเขาจะชอบฉัน ให้มันเป็นแบบที่ฉันไม่ต้องกังวลอะไรเลย ประตูเปิดออกเผยให้เห็นผู้ชายที่หล่อเหลาเป็นบ้า ผมบลอนด์หยักโศก ดวงตาสีฟ้าเป็นประกาย
สวัสดีฉันรูเพิร์ต เดี๋ยวฉันช่วยถือกระเป๋าให้
พูดจบเขาก็ยกกระเป๋าเดินทางหนักๆของฉันด้วยแขนล่ำๆข้างเดียว ราวกับว่ามันไม่มีอะไร วินนี่เธอดูเหมือนกับนิตยสารแฟชั่นเดินได้ ผมดัดไฮไลท์ยาวลงมาถึงแผ่นหลัง อู้ ตายแล้วใครบางคนต้องแปลงโฉมมายืมเสื้อฉันได้ตลอดนะเชื่อเถอะว่าควรเท็ดดี้ฮิปปี้ผู้น่ารักสาย tech เขามักจะเข้าฌานในชุดแฟชั่นตลอด
ออร่าของเธอยอดเยี่ยมมาก ไหนเล่าเรื่องเธอให้ฉันฟังหน่อยสิ
ในที่สุดก็มีคนอยากรู้จักฉันจริงๆแล้วพวกเราเข้ากันได้ทันทีแม้กระทั่งตอนที่ฉันเริ่มวิเคราะห์การเลือกที่นั่งตามฉบับโกลดีล็อกพวกเขาก็ไม่อึ้งเอาล่ะถ้าฉันนั่งฝั่งนี้ของโซฟามันน่าจะหนาวเพราะว่าอยู่ใกล้กับประตูส่วนอีกฝั่งก็ไม่โอเคเพราะจะมองไม่เห็นทีวีงั้นตรงกลางล่ะหุยพอดีแหละขั้นกลางระหว่างห้องครัวกับทางออก
ว้าว ฉันไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นมาก่อนเลย
น่ารักจังเธอน่าจะมาอยู่ในกระเป๋าฉันนะ
ได้โปรดเล่าปรัชญาการเลือกที่นั่งเพิ่มให้ฟังหน่อย
ตอนแรกทุกอย่างก็เหมือนกับความฝันวินนี่กับฉันหัวเราะคิกคักหลายชั่วโมงระหว่างที่ฉันแต่งตัวเธอเหมือนกับเป็นฝาแฝดฉันเลยอะไปนิวยอร์กแล้วเจอครอบครัวฉันให้ได้นะไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะอยากรับเลี้ยงเธอลูเพิร์ตชอบช่วยติดตั้งชั้นวางของหรือซ่อมอะไรเล็กน้อยและคาดเข็มขัดเครื่องมือไว้ตลอด
บางทีมันก็เหนื่อยนะที่ดูดีแบบนี้ ได้ยินมาว่าทำเอางานเข้าได้เลย
เท็ดดี้มักจะคอยชมฉันเสมอเขาชอบเอากาแฟฟองนุ่มๆแบบที่ฉันชอบมาให้
แค่คำขอบคุณเล็กๆนะพอเธอมาอยู่ด้วยที่นี่ก็สดใสขึ้นพลังงานเอ่อล้นพรั่งพรูออกมาเลย
ฉันสบายใจที่สุดกับเท็ดดี้ ฉันอดคิดไม่ได้ว่าเขาชอบฉัน ลึกๆ ฉันก็หวังว่าเขาจะขอฉันเดท ทว่าพอปรับตัวได้แล้ว ทุกอย่างก็ดูแหม่งแม่งฉันเริ่มสงสัยว่าวินนี่เอาเสื้อผ้ามาจากไหน เธอแต่งตัวตามเทรนด์ล่าสุดทุกวันโดยใส่ชุดไม่ซ้ำ ทั้งยังให้ฉันยืมเสื้อผ้าเยอะด้วย เอาจริงนะ เธอเอาที่ไหนมาจ่ายทั้งๆที่เป็นนักเรียน อ๋อ คือแม่ฉันมีบูติกที่ซานฟราน ไหนว่าเธอมาจากนิวยอร์ก ฉันเห็นว่าวินนี่หน้าแดง เอาใช่ พวกเขาย้ายมาเพราะว่ามีตัวเลือดน่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนฉันขอให้เท็ดดี้ซ่อมไวไฟ ฉันก็จับได้ว่าเขาค้นหาคลิปสอนใน YouTube แบบเลิ่กลั่ก
ฉันแค่จะดูให้แน่ใจนะระบบไฟเก่าปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
นี่มันตึกใหม่ไม่ใช่เหรอ เอ้าไหนว่าเขาเก่งเทคโนโลยีแต่ว่าเรื่องที่งงที่สุดคือตอนที่ฉันเจอลิวเพิร์ดออกมาจากห้องห้องหนึ่งที่ฉันไม่เคยสังเกต ฉันจับได้ว่าเขากำลังล็อกประตู
โอ้ ก็แค่ยิมส่วนตัวของฉันเอง ฉันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้ามีคนมาใช้อุปกรณ์ร่วมนะ เพราะงั้นเคารพกันหน่อยนะ แล้วก็อย่าเข้าไปเลย
ประเด็นคือเขาไม่เห็นมีเหงื่อเลยหลังออกมาโรคอยากรู้อยากเห็นของฉันกำเริบแล้ววันหนึ่งขณะที่ทุกคนไม่อยู่ฉันก็เดินไปยืนอยู่หน้าประตูปริศนานั่นรูเพิร์ตน่าจะลืมล็อกเอาไว้คำเตือนของแม่เรื่องความอยากรู้อยากเห็นฆ่าแมวผุดเข้ามาในหัวแต่มันก็ไม่ได้ผลพอฉันเอื้อมมือไปจับลูกบิดฉันก็รู้สึกเหมือนมีใครอยู่ด้านหลังพอหันกลับไปฉันก็เจอกับวินนี่นี่เธอต้องชอบเสื้อตัวนี้แน่ลองใส่ดูสิจังหวะที่เธอเข้ามามันช่างพอดิบพอดีราวกับบอกให้ฉันอยู่ห่างฉันแทบไม่มีเวลาคิดถึงประตูนั่นอีกเลยเพราะเท็ดดี้ดึงฉันไปช่วยจัดงานปาร์ตี้ costume เขาจ่ายงานให้ไม่หยุดอาหารความบันเทิง costume ฉันไม่กล้าบอกเขาด้วยซ้ำว่านี่เยอะเกินไป ฉันใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการแก้ไข เพื่อให้ปาร์ตี้ของเขาออกมา perfect ในที่สุดวันปาร์ตี้ก็มาถึง ขณะที่ฉันเตรียมของว่างรอพวก roommate ที่แต่งตัวอยู่ แสงวิบวับก็สะท้อนเข้าตาฉัน กุญแจห้องของรูเพิร์ตฉันคว้ามันแล้ววิ่งไปยังห้องลึกลับนั่น ฉันเสียบกุญแจแล้วเปิดประตูออก ข้างในมันคือห้องมืดๆที่มีจอมอนิเตอร์แสดงภาพสดจากพื้นที่ส่วนรวม ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ทางเดิน รวมถึงห้องที่รูเพิร์ตเรียกว่ายิม นี่รูเพิร์ตแอบส่องพวกเราอยู่เหรอ ทำไมล่ะ จากนั้นฉันก็สังเกตเห็นโต๊ะที่เต็มไปด้วยแฟ้ม แต่ละเล่มมีชื่อพวกเราอยู่ ฉันเปิดแฟ้มของวินนี่ ชื่อจริงของเธอคือลิซ่า และเธอคือนักแสดงจากซานฟรานซิสโก บทพูด ฉากที่เตรียมไว้ ช่วงดราม่าไฮไลท์มันบอกกับฉันทุกอย่าง ฉันไม่ได้แค่อยู่ร่วมกับคนแปลกๆ แต่ว่าเป็นดาวเด่นของรายการเรียลลิตี้ด้วย ใจฉันเต้นแรงเมื่อรู้ความจริง มิตรภาพ เสียงหัวเราะ ความสนใจ ทุกอย่างเป็นแค่การเซต ไม่แปลกที่วินนี่มีชุดเยอะ รูเพิร์ตขี้แอคพกเครื่องมือ และเท็ดดี้ให้ความสนใจฉัน เพราะว่ามีกล้องถ่ายอยู่นี่เอง ฉันกำลังจะออกจากห้อง แต่แล้วก็หันไปพบกับหมีสามตัว ฉันคว้าบางอย่างขึ้นมาป้องกันก่อนจะได้ยินเสียงคุ้นๆ เหมือนความลับจะถูกเปิดเผยแล้วสิ
ฉันขอโทษที่ให้เธอจัดงานปาร์ตี้ทั้งหมดนี้คนเดียวนะ ฉันแค่ไม่ต้องการให้เธอเข้าใกล้ความจริงเรื่องรายการเรียลิตี้นี่
ฉันวิ่งหนี ฉันไม่อยากอยู่ใกล้พวกเขาอีกแล้ว
ไม่ เดี๋ยว โกลดิล็อก ขออธิบายก่อน
ฉันวิ่งออกนอกประตู ไม่อยากจะเชื่อว่าพวกเขาจะตามฉันมา ฉันหยุดแล้วหันไปตวาดพวกเขา ไปให้พ้น พวกเธอหลอกฉัน วินนี่เดินเข้ามาวางอุ้งมือบนแขนของฉันอย่างแผ่วเบา ฟังก่อนนะ ถ้าเธอเซ็นสัญญาตกลงร่วมรายการกับเรา เธอจะได้เงินเยอะมาก ลองคิดดูสิ เธอจะมอบทุกอย่างที่พ่อแม่ต้องการให้พวกเขาได้ ถ้าเคยบอกพวกเราว่าพวกเขาลำบาก ทีนี้พวกเขาก็ไม่ต้องทำงานอีกทั้งชีวิต
ขอร้องนะโกดี้ อย่าพรากโอกาสนี้ไปจากเรา และจากฉัน นายแบบคือความฝันของฉันนะ
ความเงียบของเท็ดดี้นั้นทำฉันเจ็บที่สุด เขาไม่มองตาฉันด้วยซ้ำไป มือของพ่อมีแต่รอยด้านจากการทำงานไม้มาหลายปี ส่วนแม่ก็ทำงานหามรุ่งเพื่อเงินอันน้อยนิดแต่ ถ้าสัญญานี้มีผลแค่กับฉัน และไม่ไปรบกวนความสงบในป่าของพวกท่าน ถ้าแบบนั้นฉันว่าฉันยอมได้ สัญญาเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนไปแน่ ฉันรู้ว่าฉันแค่ควรแสดงเป็นเพื่อนเธอ แต่ฉันคิดจริงๆนะว่าเราเป็นเพื่อนรักกันน่ะจริงเหรอจริงสิ อีกอย่างเธอจะกลายเป็นสาวที่ฮอตที่สุดในโรงเรียน เพราะทุกคนชอบดารากันทั้งนั้น เธอต้องการมาตลอดนี่ อยู่ในที่ที่คู่ควร ฉันว่ามันก็โอเคนะ
เดี๋ยว
ไม่เท็ดดี้ อย่านะ
เมื่อรายการนี้ออกอากาศทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมด ปาปารัสซี่จะไปปักหลักที่หน้าบ้านพ่อแม่เธอ หวังจะได้ภาพเธอตอนกลับ
ไม่นะ ต้นไม้ ป่าไม้ ทุกอย่างจะถูกรบกวน ไม่เอานะใครเขาแคร์เรื่องธรรมชาติกันล่ะ โกดี้กับพ่อแม่เธอจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ ขุดสระว่ายน้ำในสวนหลังบ้านก็ยังได้ ไม่อยากรู้เหรอว่าชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แค่เซ็นสัญญาเท่านั้นเอง ฉันลองนึกภาพที่ตัวเองไปบอกพวกเขาว่าจะมีชีวิตที่หรูหราแต่พวกเขาต้องการงั้นจริงเหรอ ฉันด้วยเหรอ ไม่ ป่าไม่ควรต้องเจออะไรแบบนั้น ฉันไม่อยากเป็นผู้หญิงที่เอาทุกอย่างที่ตัวเองมี ไปแลกกับเพื่อนปลอมๆและสระว่ายน้ำงี่เง่า ฉันยอมอยู่คนเดียวในป่าดีกว่า ฉันวิ่งหนีไป ข้างหลังนั่น ฉันได้ยินเสียงร้องไห้โอดครวญเมื่อวินนี่กับรูเพิร์ตรู้ตัวว่าเรียลลิตี้โชว์ในฝันของพวกเขาจบลงแล้ว ฉันวิ่งไปที่ชายป่าก่อนจะได้ยินเสียงใครบางคนจากด้านหลัง เป็นเท็ดดี้ที่ตอนนี้ไม่ได้ใส่ชุดหมีแล้ว เขาตามฉันมาถึงนี่เลย
แค่ฟังฉันก่อนแล้วฉันจะไป ขอโทษนะโกดี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเธอ เรื่องของเรื่องคือโปรดิวเซอร์ต้องการอะไรที่แตกต่าง พวกเขาไม่อยากได้นักแสดงหรือนางแบบ แต่อยากได้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย โดยตัดสินใจจะปิดเป็นความลับต่อเธอ พวกเขากลัวว่าเธอจะไม่ยอมตกลงร่วมรายการของเรา ฉันรู้ว่ามันผิด เธอไม่ควรจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ทั้งที่เธอไม่ยินยอม ที่ฉันยอมเข้าร่วมรายการนี้ ก็เพราะพ่อฉันอยากให้ฉันได้ลองใช้ชีวิต โดยไม่มีพ่อบ้านหรือว่าเชฟ แต่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้เจอคนอย่างเธอ ปูมหลังของเธอมันทำให้เธอวิเศษมากๆ ฉันประหม่าเมื่อได้อยู่ใกล้เธอ คิดอะไรไม่ออก อย่างตอนที่เธอขอให้ฉันช่วยซ่อม ไวไฟ นั่น
ปรากฏว่าพ่อของเท็ดดี้ที่จริงแล้วเป็นกษัตริย์แห่งนอร์เวย์ ไงก็เถอะมีครอบครัวหนึ่งไปปิกนิกแถวนั้น และบังเอิญถ่ายวิดีโอตอนฉันคุยกับวินนี่ รูเพิร์ตและเท็ดดี้ในชุดหมีได้ คลิปนั้นกลายเป็นไวรัล และอินเทอร์เน็ตก็ตื่นเต้นกันใหญ่ เรื่องที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเพื่อนกับหมีสามตัวที่หนีมาจากป่า เจ้าชายทีโอดอร์ใช่ เท็ดดี้ ติดต่อฉันหลังจากเรื่องทุกอย่างแดง ไม่นานนัก พวกเราก็คบกัน บ้านเราทั้งคู่เจอกัน ผูกพันกันด้วยอาหารฝีมือแม่ เดินป่ารวมถึงปาร์ตี้หรูเล็กๆ ที่เยี่ยมมากคือ พระราชากลับมารักธรรมชาติ และสัญญาว่าจะปกป้องป่าที่พ่อแม่ฉันอยู่ เพราะงั้นใครเคยได้ยินเรื่องราวของฉันกับหมีสามตัว ขอให้จำไว้ว่าบางครั้ง ความอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าเพื่อนสมัยมัธยมนั้นน่ากลัวไม่แพ้หมีกริซลี่